5 สถานที่สุดหลอนในประเทศไทยมีที่ไหนกันบ้าง ไปดู 1. โรงแรมร้างย่านรัชดา กรุงเทพมหานคร เคยเป็นโรงแรมหรู แต่มีข่าวคนเสียชีวิตหลายราย รวมถึงเรื่องผีสาวชุดแดง ที่ชอบเดินผ่านกระจก ความหลอน กล้องวงจรปิดเคยจับภาพเงาประหลาดได้หลายครั้ง 2. หอพักนิสิตหญิงเก่า มอดังย่านบางเขน เป็นหอเก่าที่ถูกปิดเพราะเหตุการณ์นักศึกษาตกตึก และมีข่าวลือเรื่อง เสียงผู้หญิงร้องไห้ตอนตี 3ความหลอน มีคนเห็นเงาคนยืนอยู่ที่ระเบียงชั้นบน ทั้งที่ไม่มีใครอยู่ 3. ทางรถไฟสายมรณะ กาญจนบุรี ทางรถไฟที่สร้างโดยเชลยศึกในสมัยสงครามโลกครั้งที่2มีผู้เสียชีวิตจำนวนมาก ความหลอน มีเรื่องเล่าการเห็นขบวนรถไฟที่ไม่มีคนขับในตอนกลางคืน 4. อุโมงค์ผีสิง จังหวัดลำปาง อุโมงค์เก่าแก่ที่มีข่าวอุบัติเหตุซ้ำซาก รถมักเสียหลักโดยไม่มีสาเหตุ ความหลอน คนขับรถบรรทุกเล่าว่าเห็นหญิงสาวโบกมือขอขึ้นรถ แต่พอจอดไม่มีใครอยู่เลย 5. สุสานโสเภณี รังสิตต่อ สถานที่ฝังศพของหญิงขายบริการสมัยสงครามโลก ปัจจุบันกลายเป็นพื้นที่รกร้าง ความหลอน ชาวบ้านมักได้ยินเสียงหัวเราะ หรือเสียงร้องไห้เวลากลางคืน ทั้งที่ไม่มีใคร แล้วคุณล่ะ เคยไปสถานที่หลอนๆที่ไหนมาแล้วมาแชร์กันได้นะ